ตอนที่หก ดูเหมือนว่าข้าจะประเมินพวกเจ้าต่ำเกินไปจริงๆสินะสาวน้อย ลู่อวี๋อยู่ที่ใด ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน แต่ ดีดนิ้ว นานๆจะมีแขกมาเยือนแบบนี้ซักที ข้าคงจะปล่อยเจ้ากลับไปมือเปล่าไม่ได้ พวกเราจะมอบของขวัญให้กับเจ้าเอง เอาเป็น ลองประมือกับหนึ่งในจักรพรรดิอมตะของเราดูเป็นไง หากนี่เป็นหนทางเดียวที่จะรู้ได้ว่าลู่อวี๋อยู่ที่ใด เช่นนั้นข้าก็จะลงมือ จัดการ ไม่ต้องหวั่นเกรงไป ให้ข้าดูหน่อยเถอะว่าตัวเจ้านั้นแข็งแกร่งเพียงใด นี่คือพลังทั้งหมดของคนในเส้นทางจักรพรรดิแล้วเช่นนั้นหรือ เช่นนั้นเรื่องนี้คงง่ายดายกว่าที่ข้าคิดเอาไว้มากเลยทีเดียว ท้องฟ้า เยี่ย ยอดเยี่ยม ข้าพัฒนาขึ้นไม่น้อย ทำไมเจ้าถึงได้ตื่นเต้นปานนั้น ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ แม้ว่าความเร็วบ่มเพาะของข้าจะเร็วขึ้นก่อนหน้านี้มาก แต่มันยังไม่มากพอที่จะบรรลุขอบเขตได้ น้องเสวียนหลานเคยกล่าวว่า หยดเหลวกลั่นวิญญาณจำนวนมากนั้นจะช่วยให้เราสามารถเปิดเส้นลมปราณภายในร่างกายที่ปิดอยู่ได้ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมท่านถึงพัฒนาขึ้นได้มากถึงเพียงนั้น แต่นางกล่าวว่าเส้นลมปราณของท่านนั้นดูแปลกไปนิดหน่อย มีจุดเชื่อมต่ออยู่สองจุดของท่านที่เสียหาย ดังนั้นถือว่าเจ้าโชคดีมากที่ยังสามารถบ่มเพาะพลังเช่นนี้ได้ อย่างนั้นหรือ ดูเหมือนว่าข้าคงจะต้องรอให้ท่านอาจารย์กลับมาก่อนเพื่อถามถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมสินะ แต่ ณ ตอนนี้นางไปอยู่ที่ใดแล้ว ดูเหมือนว่าจักรพรรดิอมตะแห่งเส้นทางจักรพรรดิก็ดูจะไม่เท่าไหร่เลยนี่ เสด็จพ่อ เฮ้ย เสด็จพ่อท่านเป็นอะไรหรือไม่ อังเอ๋อ อย่าเข้ามานะ เจ้า ย่า ไม่เลว เลวไม่เบาเลยนี่ แต่เจ้ายังขาดความแม่นยำอยู่นะ ฮังเอ๋อ ดูเหมือนว่าบุตรีของเจ้าจะสืบต่อความโง่เขลามาจากตาแก่อย่างเจ้าสินะ แก ตอนนี้จะบอกข้าได้หรือยังว่าลู่อวี้นั้นอยู่ที่ใด เมื่อใดที่เจ้าบอกข้า ข้าจะคืนบุตรีของเจ้าให้ อังเอ๋อ ตอนที่เจ็ด ลานเหลียนเทียนเฝ่อ ดูนั่น เขาคือคนที่จัดการกับจ้าวมู่ของนิกายเราไปเมื่อคราวที่แล้วยังไงล่ะ ไม่คิดเลยว่าเขาจะเก็บซ่อนความแข็งแกร่งไว้ ทำตัวเป็นหมูกินเสือชัดๆ นึกว่าเขาสามารถเข้ามาเป็นศิษย์ในได้ก็เพราะหน้าตาอันหล่อเหลานั่นเสียอีก จะเป็นไปได้อย่างไร ผู้อาวุโสหลี่คือคนที่สุดยอดในสามร้อยหกสิบปรมาจารย์เชียวนะ นางจะดูเพียงแค่ผิวเผินได้อย่างไร <laughs> หึ ลืมตามองอะไรกัน ทำอะไรกันอยู่ พวกเจ้าเชี่ยวชาญเทคนิคที่ข้าสอนไปหมดแล้วเช่นนั้นหรือ ว้าว ดูเป็นคนที่จริงจังจังเลยนะ อ่า เจ้าหนุ่ม เจ้ามาเพื่อเรียนรู้ศาสตร์แห่งการหลอมสินะ เช่นนั้นเข้ามาและลงทะเบียนเสีย แล้วบอกต้นตระกูลของเจ้ามา สิ่งแรกที่ท่านต้องทำก็คือเรียนรู้การสร้างอาวุธ งั้นนี่คือสถานที่ที่เจ้าพูดถึงสินะ ข้ามีนามว่าหลินเสวียน ตระกูลข้าตั้งอยู่ภายในจักรวรรดิหนานหยาง บนโลกมนุษย์ขอรับ ตระกูลข้าตั้งอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างห่างไกล แต่ก็ครอบครองพื้นที่จำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบ ไร่อยู่ขอรับ เจ้าต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใด การสร้างอาวุธหรือการปรุงยา ข้าต้องการที่จะเรียนรู้ทั้งสองอย่างเลยขอรับ ตึง อึ เพิ่งจะเข้าสู่ขั้นวิญญาณก่อตั้ง ต้องกล้าได้เท่าใดถึงคิดที่จะเรียนรู้การสร้างอาวุธและการปรุงยาไปพร้อมๆกัน เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นอัจฉริยะหรืออย่างไร เอาละ ส่งมือของเจ้ามาให้ตาแก่คนนี้ดูหน่อยว่าร่างกายของเจ้าเป็นเช่นไร หืม มีธาตุไฟที่ทรงพลังไม่เบาเลย ดีดี ไม่ เจ้ามีกระทั่งธาตุไม้ด้วย หากตอนนี้เจ้าเลือกที่จะมุ่งเน้นไปทางด้านปรุงยา ถือว่ายังไม่สาย หากเจ้าเรียนปรุงยาจากชายชราคนนี้แล้ว การที่เจ้าจะกลายเป็นปรมาจารย์ทางด้านนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ต้องขอบคุณท่านผู้อาวุโสแล้ว เดี๋ยวก่อน ช่างน่าแปลกใจ เจ้าถึงกับมีธาตุโลหะอยู่อ่อนๆเสียด้วย นี่เจ้าสามารถกลายเป็นปรมาจารย์ทั้งสองศาสตร์ได้จริงๆหรือนี่ ผู้อาวุโสลู่จาง เป็นไปได้หรือไม่ที่ท่านจะดูผิดพลาด ใช่ขอรับ คนที่มีสามคุณลักษณะเช่นเขา จะมีเพียงขั้นแรกของอาณาจักรวิญญาณก่อตั้ง ด้วยการฝึกฝนมานับพันปีได้อย่างไร พวกเจ้าจะกล่าวหาว่าข้าตาบอดอย่างนั้นหรือ พวกเราไม่กล้าขอรับ ข้าก็แค่กังวลว่าผู้อาวุโสอาจจะดูผิดไป หากมันผิดพลาด ศิษย์น้องหลินอาจจะต้องเสียเวลาเรียนรู้ศาสตร์ทั้งสองไปโดยเปล่าประโยชน์นะขอรับ ข้าว่าเราควรที่จะเลื่อนการเรียนรู้ศาสตร์ทั้งสองของเขาไปก่อนดีกว่า อย่ามาทำเหมือนว่าข้าไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว ข้าเคยจับโกหกศิษย์มาหลายคนก่อนที่เจ้าจะเกิดเสียอีก ดูเหมือนว่าวิธีนี้จะค่อนข้างสร้างความแตกตื่นเกินไปสินะ ข้าว่ามันจะเป็นการเสียเปล่าเกินไปที่คนที่มีความสามารถเช่นเจ้าจะกลายเป็นลูกศิษย์ของนาง ว่าอย่างไรนะขอรับ ข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อท่านเจ้านิกาย และขอให้ท่านเจ้านิกายมาเป็นศิษย์ส่วนตัวของข้าแทน เขาของข้ามีทรัพยากรเพียงพอต่อการฝึกฝนของเจ้าแน่นอน เอาแล้ว ท่านอาจารย์เอาอีกแล้ว นี่เขาจะใช้ท่านั้นอีกแล้วหรือ วิงวิงวิง ว่ายังไงล่ะพ่อหนุ่ม สนใจหรือไม่ ทำไมตาแก่นี่ถึงได้มาเล่นหูเล่นตาแปลกๆกับข้าด้วย เป็นไปไม่ได้หรอกขอรับ ข้าไม่สามารถทอดทิ้งผู้อาวุโสหลี่ได้จริงๆ นางดีกับข้ามาก ตอนที่แปด กล้าดียังไงถึงได้ปฏิเสธข้อเสนอของผู้อาวุโสเช่นนี้ ไม่สำเหนียกตัวเองบ้างเลยหรือ เจ้าหนู เจ้าก็รู้ใช่หรือไม่ว่าอาจารย์ของเจ้านั้นเป็นผู้อาวุโสที่อ่อนแอที่สุดในนิกายของเรา ข้ารู้ขอรับ ด้วยระดับของนางแล้ว ความสามารถของเจ้าไม่สามารถที่จะเฉิดฉายได้เต็มที่แน่ เจ้าจะต้องเสียดายความสามารถที่เจ้ามีไปโดยเปล่าประโยชน์ มันยากนักที่จะได้พบกับคนที่อัจฉริยะเช่นเจ้า ข้าไม่อยากจะเสียคนที่มีความสามารถเช่นเจ้าไป ผู้อาวุโสลู่ ข้าได้ตัดสินใจลงไปแล้ว ข้าหวังว่าผู้อาวุโสจะไม่ทำให้ข้าต้องลำบากใจ หากเป็นเช่นนั้นข้าก็จะไม่บังคับเจ้า หากในอนาคตเจ้าเปลี่ยนใจ ก็มาหาข้าได้ทุกเมื่อ โฮ้ เกือบลืมเหตุผลที่เจ้ามาที่นี่ไปเลย นี่คือเตาหลอมและเตาปรุงยาที่ข้าเคยใช้เมื่อห้าร้อยปีก่อน ระดับของมันอาจจะไม่สูง แต่มันก็ดีพอที่จะเจ้าให้เจ้าได้เริ่มต้น ถือเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากข้าก็แล้วกัน เจ้าสามารถเรียนรู้เทคนิคฝึกฝนจิตจากตำราพวกนี้ด้วยได้ ข้าได้ทำในสิ่งที่ทำไปแล้ว ดังนั้นข้าขอตัวก่อน ส่วนข้อเสนอของข้านั้น เจ้านำเก็บไปคิดดูเถอะ ว้าว เขามาเร็วไปเร็วจริงๆ อะไร อยากจะขโมยของพวกนี้เหรอ ไม่ ไม่ พวกเราก็เป็นศิษย์สำนักเดียวกัน พวกเราควรจะดีใจกับเจ้าสิถูกไหม เราจะไปกล้าขโมยของของเจ้าได้อย่างไร นี่เจ้า มีความเคารพศิษย์พี่อย่างข้าบ้างหรือไม่ ข้าพูดกับเจ้าอยู่นะ จะไม่ฟังกันบ้างหรืออย่างไร แล้วเจ้าไปเอาถุงโสโครกนี่มาจากที่ไหน ข้าฟังอยู่น่าศิษย์พี่ ไม่ต้องห่วง ข้าหวังว่าพวกศิษย์พี่ทั้งหลายจะมีอนาคตที่ดีกันนะขอรับ แล้วก็หวังว่าศิษย์พี่ทั้งหลายจะสามารถได้รับคุณสมบัติธาตุถึงสามอันแบบข้าในไม่ช้า ข้ามีเรื่องที่ต้องไปทำ ดังนั้นข้าไม่รบกวนพวกท่านแล้ว ดังนั้นพวกท่านฝึกฝนกันอย่างสงบเถอะ ทำไมเจ้าถึงได้ปล่อยให้หลี่โย่วฉิงได้ศิษย์ที่มีความสามารถอย่างหลินเสวียนไปเช่นนั้น นี่ไม่เป็นการตัดอนาคตของเด็กนั่นหรือ หลินเสวียน ข้าได้ยินเรื่องนี้และสถานการณ์ของเขาแล้ว เขาอยู่เพียงระดับวิญญาณก่อตั้งขั้นต้นเองไม่ใช่หรือ แม้จะมีศิษย์ระดับนี้ในนิกายไม่มาก แต่ก็หาได้ขาดแคลนไม่ ไร้สาระ เขาคืออัจฉริยะที่หาได้ยากในรอบหนึ่งพันปีเลยด้วยซ้ำ ในตอนที่ข้าเข้ามายังยอดเขาของข้า ข้าได้ตรวจสอบคุณสมบัติธาตุของเขา เขามีถึงคุณสมบัติธาตุสามธาตุ ได้แก่ธาตุไฟ ไม้ โลหะ ทั้งธาตุของเขานั้นยังทรงพลังอย่างมาก ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเร็วในการฝึกฝนของเขาเลย แค่นี้ก็ถือว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์การแปรธาตุแล้ว เอ๊ะ เป็นเรื่องจริงหรือนี่ หากผู้อาวุโสลู่พูดเป็นเรื่องจริง เช่นนั้นหลินเสวียนก็จะคือสุดยอดอัจฉริยะในรอบพันปีในประวัติศาสตร์ของนิกายเลย เด็กคนนี้ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรใหญ่เลยในช่วงตลอดทั้งปีนี้ ทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่น ดังนั้นหากข้าจะรับเขาเข้ามาเป็นศิษย์ส่วนตัวของข้า ผู้อื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เจ้าคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยหรือ หากมันง่ายอย่างที่เจ้าพูด ข้าคงไม่ถ่อมาเพื่อพูดคุยกับเจ้าที่นี่หรอก เด็กนั่นกล่าวว่าผู้อาวุโสหลี่ดีกับเขามาก และเขาจะไม่มีทางเข้าร่วมกับยอดเขาอื่นเด็ดขาด เช่นนั้นรีบไปยังยอดเขาชิวไห่เพื่อพูดคุยกับผู้อาวุโสหลี่โดยเร็วเถอะ ตอนที่เก้า เขาชิวไห่ หลินเซวียน ตามมาถึงที่นี่เลยเหรอ ศิษย์ขอคารวะผู้อาวุโสลู่ หลินเซวียน ข้าอยากจะคุยกับอาจารย์ของเจ้า เพื่อรับเจ้าเข้ามาเป็นลูกศิษย์ของข้า หากผู้อาวุโสมาเพื่อสิ่งนี้ ได้โปรดกลับไปเถอะขอรับ ในเมื่อข้าเข้าร่วมกับเขาชิวไห่แล้ว ข้าก็จะเป็นคนของเขาชิวไห่ตลอดไป แม้ว่าข้าจะเปลี่ยนไปเป็นศิษย์ของผู้อาวุโส ข้าคิดว่าความสำเร็จของข้าก็คงจะไม่มากไปกว่านี้หรอกขอรับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือทรัพยากรของที่นี่ ข้าไม่มีทางทิ้งเขาชิวไห่ไปเด็ดขาด จะให้ข้าทิ้งการแช่หยดเหลวกลั่นวิญญาณที่ไม่มีวันหมดไปได้ยังไงกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เลว ถ้าเจ้าเอาแต่ไล่ตามชื่อเสียงและโชคลาภของตัวเอง ต่อให้เจ้าจะเก่งแค่ไหน ข้าก็ไม่รับเจ้าเป็นศิษย์สายตรงหรอก แต่ดูเหมือนตอนนี้เจ้าจะมีคุณสมบัติพอแล้ว ผู้อาวุโส ข้าคิดว่าท่านเข้าใจผิดแล้ว ที่ข้ากล่าวไป ข้าไม่คิดว่าท่านจะเพียงแค่ทดสอบข้า ข้าเพียงแต่พูดไปตามความจริงก็เท่านั้น ข้าได้ตัดสินใจไปแล้ว และข้าหวังว่าผู้อาวุโสจะไม่ทำให้ข้าต้องลำบากใจ เฮ้อ ข้าบอกเจ้าไปแล้วว่าเจ้าเด็กนี่ดื้อยิ่งนัก ใครจะไปคิดกันว่าจะถึงขนาดนี้เล่า โห ดูเหมือนว่าการปรุงยาจะไม่ได้ยากเย็นถึงเพียงนั้นนี่ ตามที่ข้าคิดแล้ว โอกาสสำเร็จมันจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ ตู้ม โกโก้ครันช์ แครกแครกแครก ควรเป็นเพราะไม่มีเม็ดยาตัวอย่าง ไม่เช่นนั้นคงจะสามารถกลั่นมันได้สำเร็จแล้ว ดูเหมือนพืชสองชนิดที่ข้าเก็บมาจะทรงพลังไม่เบาเลย หากยังไม่อยากตาย เจ้าอย่าได้ใช้เตาพังๆ นี่กลั่นสมุนไพรด้านในจะดีกว่า กว่านายหญิงจะมีลูกศิษย์ได้สักคนก็หลายปี ข้ายังไม่อยากให้เจ้าต้องตายไปเพราะเตาพังๆ นี่หรอกนะ เอ๋ สมุนไพรทุกต้นที่นี่ถือว่าเป็นสมบัติระดับสูงของสวรรค์และโลกา หากเจ้าใช้เตานี้เพื่อปรุงยา เจ้าจะต้องหาสมุนไพรจากที่อื่นเท่านั้น ที่นี่ระดับของมันสูงกว่าเตาของเจ้าจะรับได้ อะแฮ่ม กลายเป็นว่าระดับของเตานี่ไม่สูงพอที่จะสามารถรับสมุนไพรของที่นี่ไหวสินะ ไม่กี่วันต่อมา ห้องโถงเหลียนเทียนเฟิง ข้าคิดไว้แล้วว่าความสามารถระดับเจ้าจะต้องสามารถกลั่นเม็ดยาคุ้มกันชีพจรได้สำเร็จแน่ เข้ามาสิ ให้ข้าดูสิ่งที่เจ้ากลั่นออกมาหน่อย ขอรับผู้อาวุโสลู่ ศิษย์คนนี้โง่เขลาจนเกินไป ทำให้สิ้นเปลืองสมุนไพรอันล้ำค่าไปมากมายนัก โฮโฮ หืม ตาลุกวาว เฮ้อ ที่จริงข้าก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยจริงๆ จริงๆแล้วข้า ไม่ใช่ว่าเจ้าเพิ่งจะเริ่มฝึกปรุงยาหรืออย่างไร เรื่องนั้นมันไม่สำคัญจางชิง ไม่สำคัญได้อย่างไร สำหรับเขา หากจะให้ปรุงยาได้สำเร็จ ฝีมือของเขาอาจยังไม่เพียงพอ จางชิง จะเป็นการดีกว่าถ้าให้ศิษย์น้องคนนี้ทำในสิ่งที่สามารถทำได้ก่อน อ่อ มันไม่ใช่เพียงเม็ดยาเพียงไม่กี่เม็ดหรอกเหรอ ห๊ะ นี่ นี่มันเป็นไปได้ยังไง ตอนที่สิบ เขาจะต้องหลอกลวงเป็นแน่ ใครก็สามารถไปซื้อเม็ดยานี่ที่เมืองจงเหมิงได้ อย่ากล่าวอะไรไร้สาระออกมาอีก ไหนเจ้าลองบอกข้ามาซิ ว่าภายในนิกายอู๋ตึง นอกจากหลินเสวียน มีใครมีคุณลักษณะธาตุถึงสามชนิดอีกไหม เช่นนั้น ศิษย์คนนี้ขอถามผู้อาวุโส เป็นไปได้อย่างไรที่หลินเสวียนจะสามารถฝึกฝนการปรุงยาได้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน แค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรอื่นอีกแล้ว จะเป็นอะไรหรือไม่หากข้าจะแยกส่วนเม็ดยาคุ้มกันชีพจรออกให้เจ้าพวกนี้ดู วัตถุดิบต่างก็เป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสมอบให้ ดังนั้นท่านเชิญทำตามสบายเถอะ ฟึบ เออ สุดสุดยอด คราวนี้เจ้าเชื่อหรือยังจางชิง นับตั้งแต่พวกนี้ เจ้าไม่จำเป็นต้องมาฝึกที่เทียนเฟิงอีก ศิษย์คนนี้รู้ความผิดของตัวเองแล้ว ผู้อาวุโส ได้โปรดให้อภัยแก่ศิษย์ด้วย ความใจแคบ ริษยาผู้อื่น นิสัยแบบนี้จะทำให้เจ้าพบกับทางตันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคต จงจำเอาไว้ ศิษย์น้อง ข้าหวังว่าศิษย์น้องจะช่วยพูดกับผู้อาวุโสให้ข้าด้วย ขออภัย แต่สิ่งนี้ข้าคงทำให้ไม่ได้ หนอยแน่ เช่นนั้นศิษย์ขอตัวก่อนนะขอรับผู้อาวุโส อวี๋หลง เสวียนหลาน ข้ากลับมาแล้ว หืม ท่านอาจารย์ไม่ใช่บอกว่าจะกลับมาในอีกครึ่งปีหรอกเหรอ ทำไมถึงได้กลับมาเร็วนัก ข้าคิดว่าคงนานเช่นกัน แต่ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะอ่อนแอเช่นนี้ ดังนั้นข้าเลยรีบจัดการปัญหา แล้วกลับมาทันที หากเจ้าไม่ฉวยโอกาสในจังหวะที่ท่านพ่อของข้าฟุ้งซ่าน และเข้าโจมตี เจ้าไม่มีทางจะเอาชนะได้แน่นอน อึ ข้าไม่เพียงแต่จะผนึกพลังบ่มเพาะของเจ้าเท่านั้น แต่ข้ายังจะทำลายมันด้วย ห้ามบอกว่าอะไรเกิดขึ้นด้านนอกนั่นเด็ดขาด หากไม่เชื่อ ก็ลองดู เอ่อ เจ้าเป็นอะไรไหม ไม่คิดเลยว่าด้วยตัวตนอย่างเจ้าแล้ว ยังจะมาอาศัยอยู่ในที่แบบนี้ ทั้งยังเก็บเอาขยะเช่นนี้มาเป็นลูกศิษย์อีก หา แม้เจ้าจะมีพลังบ่มเพาะสูงกว่าข้าก็เถอะ แต่อย่าให้มันมากไปนัก เจ้าคิดว่าหากเสือไม่แสดงพลังของตน มันจะกลายเป็นแมวได้อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ พวกเจ้าสองคนหยุดโต้เถียงกันได้แล้ว ข้าจะแนะนำนางให้ นางมีนามว่าอู๋อัง และนางจะเป็นคนรับใช้ของชิวไห่ในอนาคต งานเก็บและกวาดดอกไม้ใบไม้จะเป็นงานหลักของนาง แม้ว่านางจะเป็นคนรับใช้ แต่เจ้าไม่สามารถรังแกนางได้ และห้ามแอบเข้าไปในห้องของนางตอนกลางดึก และทำเรื่องบัดสีเด็ดขาด ข้าไม่ต้องการที่จะช่วยเลี้ยงลูกของเจ้าในปีหน้า ทำไมข้าถึงได้รู้สึกว่าอาจารย์กำลังชี้ช่องทางให้ข้าทำอยู่เลยกันนะ